สาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นเจ้าภาพจัดงานสาธิตวิชาการประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานสาธิตวิชาการประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีอาจารย์ ดร.บุญญานุช เฉวียงหงส์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการซึ่งกันและกัน จัดกิจกรรมทางวิชาการร่วมกัน ให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับงานด้านวิชาการซึ่งกันและกัน สำหรับผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ประกอบไปด้วย บุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏจำนวน 13 แห่ง ประกอบไปด้วย โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โรงเรียนมัธยมสาธิต วัดพระศรีมหาธาตุ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยในปีนี้โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานสาธิตวิชาการประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีการจัดงานระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงาน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ